ผลกรรมของผู้ลอบวางเพลิงเผาหลวงปู่ชอบฐานสโม ปี 2529 พระคุณเจ้าหลวงปู่ชอบฐานสโม รับนิมนต์ไปเมตตาวัดแห่งหนึ่ง หลวงปู่ชอบเดินทางจากวัดป่าโคกมนไปพร้อมลูกศิษย์ มีพระอาจารย์อานนท์เป็นหัวหน้าอุปถาก ไปพักอยู่วัดล้านขวด คืนนั้นท่านสนทนากับพระเณรญาติโยมจนดึกดื่นเที่ยงคืน หลังจากพระเณรญาติโยมลากกลับแล้ว พระอาจารย์อานนท์นิมนต์หลวงปู่ชอบพักผ่อน เพราะเห็นว่าดึกแล้ว หลวงปู่ชอบบอกเรายังไม่ง่วงนอน ท่านบอกพระเณรคืนนี้อย่าเพิ่งพากันนอนเร็วนัก ถ้าใครไม่ง่วงก็ให้อยู่เป็นเพื่อนเรา ถ้าใครง่วงก็ให้ไปนอนที่อื่น อย่ามานอนอยู่ที่นี่ ให้พากันดูฟืนดูไฟ อย่าหลงหลับเพลินจนไม่รู้เรื่อง คำพูดของหลวงปู่ชอบในคืนนั้น พระเณรอุปถากไม่มีใครคิดเอะใจอะไรกัน พากันคิดกันว่าหลวงปู่ชอบให้ไปดับไฟธูปไฟเทียน เวลาประมาณตีหนึ่ง พระอาจารย์อานนท์กางมุ้งให้องค์ท่านหลวงปู่ชอบ ระหว่างกำลังกางมุ้งอยู่นั้น พระอาจารย์อานนท์เห็นผู้ชายสองคน เดินมาทางที่พักหลวงปู่ชอบ คิดว่าดึกป่านนี้แล้วยังมีคนมาหาหลวงปู่ชอบอยู่หรือ ทันใดนั้น ผู้ชายสองคนนี้ได้จุดไฟใส่ท่อนไม้ที่พันผ้าอาบน้ำมัน แล้วขว้างคบไฟขึ้นไปบนหลังคากุฏิที่พักของหลวงปู่ชอบ แล้วพากันหนีไปทางฝั่งโรงเรียนที่อยู่ติดกับวัด พระอาจารย์อานนท์ท่านบอกพระเณรให้พากันมาดับไฟที่กำลังลุกไหม้หลังคากุฏิหลวงปู่ชอบ พระอาจารย์อานนท์ท่านเก็บผ้าครองของหลวงปู่ชอบมาถือไว้กับตัว เพราะแกรงบริขารขององค์ท่านจะถูกไฟไหม้ พระอาจารย์อานนท์ว่าหลวงปู่ชอบท่านนั่งยิ้มดูพระเณรดับไฟ ไม่แสดงอาการตื่นเต้นใดๆออกมาให้เห็นเลย พระอาจารย์อานนท์ว่าพระเณรตอนนั้นพากันดับไฟยังกับลิงตื่นเพลิง ท่านอุ้มหลวงปู่ชอบฝ่าเปลวไฟลงจากกุฏิอย่างทุลักทุเล นิมนต์หลวงปู่ชอบนั่งพักที่รถเข็นประมาณ10 นาที เพลิงจึงสงบ ที่พักของหลวงปู่ชอบถูกเผาไปครึ่งหลัง ไม่สามารถที่จะพักได้ พระเณรอุปถากนิมนต์องค์ท่านหลวงปู่ชอบไปพักที่ศาลา โยมที่ติดตาหลวงปู่ชอบมาจากเมืองเลย นิมนต์องค์ท่านไปพักที่วัดแห่งหนึ่งเพื่อความปลอดภัย หรือไม่ก็เดินทางกลับวัดป่าโคกมนในคืนนี้เลย หลวงปู่ชอบท่านบอกเราไม่กลับ จะอยู่ที่นี่ก่อน คนมาทำร้ายเราเขาทำได้แค่นี้แหละ กรรมที่ทำจะสนองคืนพวกเขาในปัจจุบัน โยมบางคนโกรธแค้นผู้มาเผากุฏิหลวงปู่ชอบจะเอาเรื่องจนถึงที่สุด หลวงปู่ชอบเตือนสติ ท่านบอกเราผู้ถูกกระทำยังรู้จักอุเบกขาวางเฉย คนอื่นไม่ต้องมาแค้นเคืองแทนเราหรอก ใครทำอะไรไป บาปกรรมจะคืนเขาเอง กรรมจะเป็นผู้บงการผู้นั้นเอง ตำรวจถามองค์ท่านหลวงปู่ชอบ ท่านบอกเรื่องนี้เราไม่ติดใจ เรามาที่นี่เพื่อโปรดสัตว์ ไม่ได้มาหาเรื่องผู้หนึ่งผู้ใด หลังจากเหตุการณ์นี้ผ่านไปไม่ถึงปี หลวงพ่อโกเจ้าอาวาสวัดล้านขวด มากราบองค์ท่านหลวงปู่ชอบที่วัดป่าโคกมน หลวงพ่อโกกราบเรียนองค์ท่านหลวงปู่ชอบว่าหนึ่งในสองคนที่ถูกจ้างมาให้ลอบเผากุฏิไปกินเหล้ากับเพื่อน พอเมาแล้วทะเลาะวิวาทกับเพื่อนในวงเหล้าถูกเพื่อนในวงเหล้าเอามีดแทงตาย ถัดมาไม่นาน ชายอีกคนหนึ่งที่ร่วมกันเผากุฏิขับรถมอเตอร์ไซค์ล้มตายไปอีกคน พอทั้งสองนี้ตายไปในเวลาไล่เรียงกัน ผู้ที่จ้างวานคนทั้งสองเกิดวิปลาสเป็นบ้า หลวงพ่อโกบอกชายผู้จ้างคนมาลอบทำร้ายหลวงปู่ชอบนี้ เป็นบ้าหนักถึงขั้นคุ้มคลั่ง บาปกรรมทำกับพระอริยสงฆ์ผู้ทรงธรรม เปิดปากให้พูดออกมาว่า จ้างคนมาลอบเผากุฏิหลวงปู่ชอบ คนทั้งหลายจึงรู้ว่า ชายห่มเหลืองคนนี้คือคนที่อยู่เบื้องหลัง ว่าจ้างให้คนมาเผากุฏิเพื่อหวังทำร้ายองค์ท่านหลวงปู่ชอบ ญาติพี่น้องจึงต้องจับมัดล่ามโซ่ไว้ใต้ถุนบ้าน สุดท้ายชายผู้นี้ได้กินยาเบื่อหนูปิดชีวิตความเป็นคนของตนเองไปจากโลก ผู้คนที่รู้เรื่องนี้ต่างสลดใจในกรรมของเขา